โอเค กลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะคุณบ้าน โอเค แล้วก็ก็ใส่ อ่ะ ที่สงสัยค่ะ ไม่ได้ ถ้าเอาไข่ออก แล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปล่ะ ก็ไม่ได้ ถ้าเป็นผักอ่ะ โอ้ เป็นเมนูผักสองชิ้น แล้วก็เนื้อเนื้อ เอ่อ หนอน <laughs> หนอนถั่วหนอนนะคะ สองอันนะคะ มันจะได้ มันจะได้เมนูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ ไข่ไข่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็น้ำแข็ง หนึ่งอันก็จะได้เกี๊ยวซ่า คุก จริงๆกิ๊บอยากจะกินไอ้นี่มากกว่า เออ เอ้ย เดี๋ยวเราเอาของเก็บก่อนนะคะ อันนี้กิ๊บไม่รู้เลยเอาไปทำอะไรอ่ะ ไฟ หิ่งห้อย ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แท่งตีเหล็กหรือเปล่าวะ มันเหมือนเอาไว้ตีเหล็กเลยค่ะ อ่ะ วางไว้เนี่ยนะ <laughs> โอเค แล้วก็วางไข่เนื้อนะคะ แล้วก็ผักอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็น้ำแข็งเข้าไป คลุก เอามาเลยก็ได้ เนี่ย ตอนนี้มันมีทองสองอันค่ะ เอาหิน ปึ๊บ แล้วก็จะได้อันนี้หนึ่งอัน แต่มันก็ยังขาดอยู่ดีอะ วางของไว้ในบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าหมูมันจะมาเอานะคะ เพราะว่าหมูไม่มาเอาแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็หมวกนี้ทิ้งไปก่อน ตอนนี้เราต้องทำอันนี้ให้ได้สองอันอะแล้วก็ต้องหาไอ้หินบล็อก หินบล็อกอีกเยอะๆเลยค่ะ เอาไงดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนอนหนอนหนอน แล้วหนอนเก็บก่อนนะ โอเค แล้วก็หาผัก เดี๋ยวต้องไปหาผัก จริงๆควรหาหญ้าค่ะ เฮ้ย เรามีดอกไม้ว่ะ รอดู รอดู รอเดินเดินเดินดู เอ่อ คุณป้าคะ ขอตังบาทหนึ่งแค่กระดอกไม้ ขอบคุณค่ะ มียี่สิบบาท ยี่สิบบาทซื้อทองได้สองก้อน แต่ว่าร้านมันไม่ขายทอง คือร้านขายทองมันจะสุ่มที่ร้านนี้นะคะ อืม ส่วนนี้เป็นร้านขายยานะคะ นี่ยังไม่เคยพาเข้ามาดูใช่ไหม อันนี้เป็นร้านขายยานะคะ สัญลักษณ์รูปแปลกๆเนี่ย จริงๆควรซื้อเห็ดสีเขียวเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่า อ่า เห็ดสีเขียวเนี่ย มันเอาไว้ เรียกอะไรอ่ะ มัน มันเอาไว้เผากินเพิ่มสมองได้อ่ะ ราคาสองบาท เอาเลยดีไหมวะ เอาเลยก็ดี เผา เอาไว้เผาโต๊ะเพิ่มสมองกินนะคะ ส่วนนี้เป็นยาแก้พิษนะคะ ราคาห้าบาท ดอกไม้ ดอกไม้ป้าจะเน่าแล้วเนี่ย อ่ะ ช่วยป้าซื้อหน่อย ช่วยป้าซื้อนะคะ เดี๋ยวหนูเอาดอกไม้ไปขายให้ ดอกไม้ นี่ขอบคุณค่ะ โอเค มียี่สิบสามกิ่งไม้ ใครมันจะรับซื้อกิ่งไม้เราได้บ้างไหมเนี่ย ตัวอื่นยิบไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่ามันจะรับซื้ออะไรบ้าง โอ้ย ต้องการเนื้อ โอ้ย ขายหิน ขายหินก็ไม่ได้ โอ้ สวัสดีค่ะ จำฉันไม่ได้ใช่ไหมคะ โอ้ สวัสดีแบบนั้น แสดงว่าจำฉันไม่ได้แน่ๆ อือหือ อือหือ สมองลดรัวๆ โอ้ my god เอากิ่งไม้เอาไหม เอาว่ะ ถ้ากิ่งไม้เอาก็โอเคละ เราไปละเดิน โอ้ หิวหิว โอเค กิ่งไม้ขวาน เอาขวานอีกสักอันเนาะ <laughs> ขวานไป ไม่อยากใช้เลยไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้เจ็บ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  โอ้ยสมองหยุดลดได้แล้วมั้ง โอ้ย ช่วยด้วยค่ะคุณขา แมงป่องมันไล่หนูค่ะ โอ้ย โอ้ยอย่าสิฮัลโหล อะ ตัดต้นแถวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาต้นไม้ปลูกแถวบ้าน นี่ถ้าได้เนื้อมาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หรือเราล่าแมงป่องไปเลยดีวะ อุ้ย ขวานอันนี้มัน damage แรงกว่านะคะ มันเอามาล่าแมงป่องได้อะ อืม ถ้าได้เนื้อ ถ้าได้เนื้อสักอันหนึ่งนะคะ โอ้ย ไม่พอ ใช้เหล็กทำกรรไกรได้ อุปกรณ์เหล็กเหรอ โอ้ย โอ้ย บวกเลยดีไหม น้องกลัวมัน บวกแม่งเลย ว้าวติดพิษ ชีด สวยแล้ว โอ้ my god กลายเป็นว่าต้องหาเรื่องใช้ตังค์อีกค่ะ แม่งเอ้ย บ้านหนูอยู่ไหน กลับบ้านก่อนนะคะ โอ้ my god สมองรัวๆเลยค่ะ อาหารก็โอ้ย เอาเอาขวานนี่ เข้าบ้าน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  โอเค อันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรา อันเนี้ย ถ้าเราเผาเลยอ่ะ กินสด มันเพิ่มได้เยอะมากเลยนะคะ โอเค เรามีเนื้อหนึ่งอัน เราก็มี เขียวเผาเพิ่มสมองใช่ไหม ห้าเก้าโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้สมองมันลดอยู่อ่ะ ไม่ได้อ่ะ เอาไงดีวะ อันนี้เอาก่อนก็ได้ คุก โอเค ต้องมีดบอลไปก่อนนะคะ โอ้ทำไมนี่ไม่ขึ้นก่อนล่ะ ทำไมนี่ไม่ขึ้นก่อนล่ะเนี่ย เอ โอ้สี่บาทสี่บาทสี่บาท ขอสี่บาท ขอบคุณค่ะ ซื้อยาแก้พิษ ยาแก้พิษ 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 อยู่นู่น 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 มาแต่ร้านนี้เขาขายทองไหมเนี่ย อย่าไปขายทองอีกเหรอ เมื่อไหร่จะขายทองสักทีปะเนี่ย ยาแก้พิษจ้า pickaxe นี่ไงเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยยังติดพิษอยู่ ยาแก้พิษ โอเค หายสักที มา โอเค หกสิบแปด โอ้ย จะติดพิษตาย อุ้ย สมองจะลดตาย สิบหกบาท อ๋อ ตังหามาต้องใช้ไปนะ เป็นโคตรเป็นสัจธรรมของโลกอะ่ะ โอเค เออขาด ถ้าเราต้องมีผักอีกสองอันใช่ไหม ปลูกต้นไม้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ โอ้ มา ทำไมไม่โตพร้อมกันไปเลยวะ อ๋อ มีดบอล มีดบอลของฉัน ไอ้ รักเมนูมีดบอลที่สุดเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เอาไป โอ้อีกแล้ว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 เลิศ ขายเบอร์รี่ มีใครรับซื้อเบอร์รี่แม่งไหมคะ มาขายเบอร์รี่เอาขายดอกไม้ด้วยค่ะ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา เบอร์รี่ค่ะโอ้คุณลุงคุณลุงเสื้อเขียวคนนั้นนะคะโอ้โหหล่อจริงๆเลยอุ้ยขอบคุณเนี่ยแถมให้นะคะแหม แถมให้ตั้งสี่สี่บาท อ๋อซื้อราคานี้อยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บมีคนอยู่มีคนมอง ขี้ของคุณใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณค่ะ แหมพยายามขี้เรียอะไรกันเยอะๆนะคะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับขี้นะคะ โอ้ขอบคุณโอ้คุณไม่เพาะขอบคุณสำหรับอุนจินะคะ เอานี่ค่ะเบอร์รี่ค่ะกินแล้วอ่าสดใหม่นะคะนี่ค่ะเบอร์รี่ค่ะเบอร์เบอร์รี่สดสดจากเต้าเลยค่ะเบอร์รี่สดจากเต้าคืออะไรวะ ไปแล้วค่ะโอ้ยคุณเป็นนายกเทศมนตรีไหมคะเนี่ยออกมาเดินเตะๆอย่างนี้ถ้าไม่เปิดร้านให้หนูยึดร้านได้นะคะเดี๋ยวหนูช่วยเปิดร้านขายได้ค่ะ
Nope.
อืม ทองมีอุนจิ มีหญ้าแห้งเรามาเปิด เปิดได้ไหมเนี่ยอุนจิยี่สิบ เราสามารถ ทำฟาร์ม ปลูกอุนจิได้ไหมนะ ได้ว่ะมา เราจะได้มีผักเป็นของตัวเองค่ะไม่ต้องไปขโมยเขาอีกต่อไป โอเค ปลูกสักประมาณนี้นะ อ่าทำเรียบร้อยแล้วก็ ขาดหนึ่งอัน หญ้าแห้งค่ะเราไม่มีหญ้าแห้งเดี๋ยวนะเออเราเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเค ทองนี่ต้องการทองมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้จะต้องเอามาจากไหนเนี่ยเอ๊ะอ๋อทองเหรอมาจากเนี่ยหรือเปล่าไปเนี่ย ธนาคารน่ะลืมไปเลยอ่ะ เขาย้ายทองไปขายที่ธนาคารแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะเก็บอุจิก่อนอุนจิของใครเอ่ยโอ้ยขอบคุณค่ะ เบอร์รี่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 นะคะเบอร์รี่สดเลยค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ love ลุงเลยอะค่ะ ชอบมากเลยตัวเสื้อเขียวเนี่ย ตัวหาตังค์ชั้นดีเขาน่าจะนี่ไงทอง อืมมีอย่างอื่นด้วยเนี่ย โอ้ฟินเฟินหินเหิน โอเคซื้อเลยนะ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล ไปแล้ว โอ้โหเงาผ่านความมืดมาแล้วเราไปเด็ดดอกไม้ดีกว่า ไปเด็ดดอกไม้แล้วนะ โอ้ยนั่นมันเล็ดนี่นะ เมล็ดจ๋า ดีจะได้ไปปลูกพืช โอ้ยในงูนี่นะ ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดี เออเจ็บ โอเคพี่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  ขุดหิน ได้ตัวทากมาค่ะนั่นนี่ โอเค ช่างมัน เมนูท่ากิฟไม่ค่อยถนัดนะคะ จำไม่ค่อยได้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะ เออ ตึงตึงตึง จึบจึบจึบ โอเค เอ๊บนี่ไง ดึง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  ดึง ดึงดึง เอ อันนี้นะคะ ไอ้เนี้ยกิฟต้องเปิดดูในสูตรเมนูอ่ะ กิฟจำสูตรเมนูไม่ค่อยได้อ่ะ สี่ห้า อะไรยังไม่หาสลายหายไปอีกเหรอ เนี่ยสาม แปดโอ้โหเพิ่มสมองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมสมอง สมองเพิ่งจะขึ้นมา ไม่เท่าไหร่เองมืดอีกแล้ว โอเค โอเคตัดต้นไม้ดีกว่าค่ะ ตัดไป อย่ามีอะไรแจ็คพอตตกลงมาเลยนะ ฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้อย่างนี้ดิ โอเคเก็บ ตึกตึกตึก เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงสะท้อนอะ เนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีใครตัด เนี่ยเห็นไหมรู้สึกไหมคะ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครตัดไม้เหมือนกับเราเลยอะ ช่างมันอาจจะคิดเอง ถ้า โอ้ยฝนตกเริ่มหนักแล้วค่ะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ โอ้ my god ฟ้ามืด ฟ้ามืด กลับบ้านดีกว่า นี่จะมาไม่เท่าไหร่เองอ่ะ โอ้ยลงทำก็ได้มั้ง โอ้ my god โอ้โห อย่างน้อยในนี้ก็แห้งอะนะ เออยืนรอ ยืนรอวันฝนฝนโปรย อืม ดูของที่ทำได้เอ๊ ทำอุจิได้อีกนะคะ สี่ทำอันนี้ เนี่ยมันเหมือนที่ตีเหล็กอ้อ ตกใจหมดเลย ทำแพรได้ ถ้าวันนี้ไข่แค่อันเดียวอ่ะ หินสอง โอเค หินสองนะ หนึ่ง สองปะ อ๋ออันนี้เอาหินอันเดียวดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวใช้หินสองแล้วก็ไม้สี่ โอเค ต้องการหินอีกค่ะ แล้วก็ต้องการไม้ด้วย โอเค อันนี้ก่อน โอ้ยอย่าแหลก อย่าแหลกเลย ฮัลโหล ตัดไม้ อย่านะ เฮ้ย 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 เห็นอะไรไหมคะ คลิปรู้สึกอะไรถึงอะไรสิ่งสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ กิ๊บรู้สึกถึงสิ่งปกติ ผิดปกติมากๆด้วย รู้สึกว่ามันผิดปกติมากๆค่ะ จริงๆนะ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้รู้สึกว่ามันไม่ปกติเลย ไม่ปกติมาก อ้า What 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 เป็นมาแล้ว ไม่นะ เราจะไม่พามันเดินที่เมือง เฮ้ยเราจะไม่พามันไปไม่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 ได้ตั้งใจมาตรงนี้ โอ้ โอ้ มันทำลายบ้าน ไม่ ไม่ไม่ ไม่ อย่าทำอย่าทำแบบนั้นอย่าทำลายชาวเมืองอย่าทำลายมันไม่อีนกเวน แล้วมัน เอ๊ะมันเล็งหัวเราเหรอ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ มันไปแล้ว มันไปแล้วเหรอ โอ้ มันนี้ไม่น่าไม่น่าเลยนะ อย่า แล้วทำไงกับบ้านน่ะ โอ้ย บ้านบ้านบ้านพวกคุณหมูเป็นไงบ้างคุณหมู โอ้โห อย่ามาช่วยเก็บขยะค่ะหนูมาช่วยเก็บขยะเฉยๆอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ขอเหอะ เออ ขอเหอะนานะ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 
Nope.
อุ้ยหิวหิว กินดีคะ เออ อย่างนั้นแหละค่ะ เออ <laughs> เก็บ เก็บ อืม เก็บ เก็บ โอเค <laughs> ขอบคุณ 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 เราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ โอเค มีอะไรไหมให้เราเก็บ โอเค ได้ อู้ สามสิบอันเลยเหรอเนี่ย พวกเดียวเลยอันเนี้ย โอ้ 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 ไม่รู้สึกรู้ตัวเองกระแดะอย่างงี้มั้ยเนี่ย โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน ที่ให้หนูอุดหนุน ได้แล้วน้ำแข็งเราจะเน่าอยู่แล้วล่ะ รีบกลับบ้านดีกว่า โอ้โอ้รีบกลับบ้าน รีบกลับบ้าน เอ่อ เอาเบอร์รี่ไม่โต ไม่โตเลย หรือว่าไอ้ไก่มันกินไปหมดแล้ววะ แกไม่ได้กินเบอร์รี่จะไปใช่ไหม กลับมาเจอไก่แล้วเบอร์รี่หายไปนี่คืออะไร คือเบอร์รี่ฉันยังไม่ได้เก็บเพิ่มเลยนะฮัลโหล คงไม่ใช่ว่าไก่มันเอาไปดับทาแล้วนะ โอเค ไหนดูซิ อ่า ทำเป็นเมนูผัก เอ๊ะ เมนูอะไรนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นเนื้อไข่แล้วก็แข็งไว้ก่อนไหม แต่อาหารเรา ไข่นี่อย่าพึ่งดีกว่าไหม น้ำแข็งมันจะ มันจะ มันจะนี่แล้วค่ะ ทำมีดบอลไปก่อนดีกว่า ไอ้ยะ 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 เก็บของค่ะ เก็บ เจ็บ เจ็บ อย่างชิล ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ Dont Starve คลิปไม่ค่อยจะตัดต่อเท่าไหร่นะคะ แบบลงเพียวๆสดๆ อารมณ์คล้ายๆ live stream เลยนะคะ ก็ใครชอบดูแนวแบบ real สด real time อะไรเงี้ยก็ สามารถ ติดตามซีรีส์นี้ได้ยาวๆ จนกว่ากิ๊บจะตายนะ เราจะไม่ยอมตาย เราจะอยู่ใน Dont Starve Hamlet อยู่เรื่อยๆล่ำไป อีนางไก่ ฉันว่าแกกับฉันต้องตายไปข้าง ถ้าเอาผักให้มันกินมันจะกินไหม อีไก่ ถ้าเป็นร้านขายพืชผักวันตอนนี้ มันจะได้ไหม ได้ไหมได้ไหมนะ ร้านขายพืชผักมา ขอซื้อหน่อย ขอซื้ออีก ขอซื้ออีก อืม เดี๋ยวนะ ขอซื้อ อันนี้ ขอซื้ออันนี้ ขอซื้อนี้ เออ น่าจะประมาณนี้เนาะ เราดูก่อน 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 เราดูท่าทีกัน โอ้ย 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 ดูหิว ดูหิวมาก แย่แล้ว หนูหิวมาก หลับคือค่ะ สาธุ หลับ หลับสิเว้ย หลับ
Nope.
มันไม่หลับอะ สะเทือนใจ มันไม่หลับอะ ทำไมมันไม่หลับอะ เขาแก้บั๊กมาแน่เลยอะ คือปกตินะ มันจะหลับจริงๆนะ โอ้โอ โอ้โอ เข้าบ้านด่วน ทิ้ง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 กิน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  กิน เออ เออ อิ่มจังเลย ตังอยู่ครบ ครบยังไงวะเนี่ย เออ เราไม่ได้เอาเนื้อมาใช่ไหม ใช้นี้แทนเนื้อได้ไหม แล้วก็ไข่ แล้วก็ผัก น้ำแข็ง ไม่ได้ มันไม่ใช่เนื้อ จะว่าไปเราเพิ่มสมองก่อนดีกว่าไหม มันมีเมนูเพิ่มสมองอยู่นะ แค่นี้ อันนี้แล้วก็ผักสองชิ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ รู้สึก อันนี้จะเป็นเมนูเพิ่มสมองนะ ไหนๆสมองเราก็ลดอยู่เนาะ ลองเลยแล้วกันนะคะ ลอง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  โอเค เออ ใช่ นี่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  โอเค แล้วเราก็ไม้ใช่ไหม เรา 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 เอ้ย เดี๋ยวทิ้งนี่ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค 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 กิน เออ โอ้โห เพิ่มมาเยอะมาก อันนี้เรายังไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยววางไว้ก่อน โอเค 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 อันนี้สามอัน แล้วก็เนื้อหนึ่งชิ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้สาม เนื้อหนึ่งชิ้น ส่วนตัวท่านนี่ต้องต้องกินกับน้ำผึ้ง